สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในทฤษฎีที่สะเทือนทั้งโลกวันพีซหลังจากภาคเอลบัฟเปิดเผยพลังของท่านอิม อาจารย์โอดะก็แอบทิ้งเบาะแสเล็กๆไว้ว่า บางทีราชันแห่งโลกอาจไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เพราะลูกชายของเขาอาจเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดในตำนาน ดราคูมิฮอว์ค และหากเรื่องนี้เป็นจริง มันอาจพลิกความเข้าใจต่อประวัติศาสตร์โลกวันพีซทั้งหมดเลยก็ว่าได้ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในภาคเอลบัฟ อาจารย์โอดะได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเปิดตัวท่านอิมอย่างเต็มรูปแบบในฐานะตัวร้ายหลักของภาคนี้ และไม่เพียงเท่านั้นยังเปิดเผยด้วยว่า ท่านอิมมีชื่อสกุลที่แท้จริงคือเซนเนโรนา อิมู หนึ่งในผู้ก่อตั้ง ยี่สิบ ตระกูลที่สร้างรัฐบาลโลกเมื่อ แปดร้อย ปีก่อน นี่คือรากเหง้าของราชันแห่งโลก ผู้ปกครองเบื้องหลังทุกยุคสมัย ซาโบคือผู้ที่ได้เห็นท่านอิมด้วยตาตนเอง ระหว่างเหตุการณ์ในแมรี่จัว เขาได้เห็นอำนาจที่ราวกับเทพเจ้า ท่านอิมสามารถกลืนกินชีวิตของผู้อื่น และเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจ พลังนี้ทำให้ดราก้อนถึงกับพูดว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง โลกทั้งใบกำลังอยู่ใต้เงาแห่งปีศาจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทฤษฎีว่า ท่านอิมมีลูก และลูกคนนั้นคือมิฮอว์ค นักดาบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าของฉายา ตาเหยี่ยว ผู้มีดวงตาลึกลับไม่เหมือนใคร สิ่งที่ทำให้เริ่มจับได้คือ ดวงตาของทั้งสองคน ดวงตาแบบวงแหวนซ้อนที่มักสื่อถึงพลังเหนือธรรมชาติ ปัจจุบันมีเพียงสามตัวละครที่มีลักษณะตาแบบนี้คือ ท่านอิม มิฮอว์ค และสุนิชา ซึ่งอาจารย์โอดะไม่เคยให้เหตุผลใดๆ กับการออกแบบนี้เลย ในโลกวันพีซการมีลักษณะเฉพาะร่วมกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจารย์โอดะมักใช้ดวงตาเป็นสัญลักษณ์ทางสายเลือด เช่นเดียวกับตาของตระกูลวินสโมกหรือสัญลักษณ์ของตระกูลดีที่มักแสดงออกทางสายตาเช่นกัน ดังนั้นการที่มิฮอว์คกับท่านอิมมีตาเหมือนกันคือจุดเชื่อมโยงสำคัญ อีกสิ่งที่ชวนคิดคือ ชื่อของมิฮอว์ค ดราคูมิฮอว์คคำว่าดราคูมาจากรากศัพท์ละติน ดราคูน ซึ่งแปลตรงตัวว่า บุตรแห่งปีศาจ หรือ Son of the Devil เมื่อเทียบกับท่านอิมที่ถูกเรียกว่า เทพเจ้าผู้มีพลังปีศาจ มันช่างเข้ากันอย่างน่าขนลุก ในภาคเอลบัฟ อาจารย์โอดะยังแสดงให้เห็นพลังของท่านอิม ที่สามารถทำให้ผู้อื่นกลายเป็นปีศาจได้โดยตรง หากมิฮอว์คเกิดมาจากท่านอิมจริง นั่นหมายความว่าเขาอาจเป็นลูกคนเดียวของปีศาจผู้สร้างระบอบเทพเจ้า บุคลิกของมิฮอว์คยิ่งตอกย้ำแนวคิดนี้ เขามีท่าทีสงบนิ่ง สุขุม และถือศักดิ์ศรีสูง รสนิยมในชีวิตของเขาหรูหรา มีมารยาทแบบชนชั้นสูง ต่างจากโจรสลัดทั่วไป ดูเหมือนคนที่เคยใช้ชีวิตในวังหลวง หรือมีสายเลือดผู้ดี นักวิเคราะห์หลายคนจึงเชื่อว่ามิฮอว์คอาจเคยเป็นอดีตเผ่ามังกรฟ้า หรือมีต้นกำเนิดในตระกูลของผู้ก่อตั้ง แต่เลือกออกมาจากระบบโลกที่ท่านอิมของเขาสร้าง เพราะไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรมของรัฐบาลโลก ความสัมพันธ์ของมิฮอว์คกับแชงก์ก็เป็นอีกเบาะแสหนึ่ง ทั้งคู่เคยต่อสู้กันอย่างสูสี และยังมีความเคารพซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง แฟนๆ หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าแชงก์เคยไปยังแมรีจัวหลังจบสงครามมารีนฟอร์ด บางทีเขาอาจไปพบเพื่อนเก่าที่นั่น ซึ่งคือมิฮอว์คเอง และถ้ามิฮอว์คเคยอยู่ในแมรีจัวจริง การที่เขารู้ความลับของโลก หรือเลือกจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาล ก็อาจเป็นผลจากอดีตที่เกี่ยวข้องกับท่านอิมโดยตรง เขาอาจจะละทิ้งนามตระกูล Nerona เพื่อใช้ชีวิตแบบอิสระในฐานะนักดาบเพียงคนเดียวในโลก ชื่อฉายาตาเหยี่ยวของเขายังมีความหมายลึกซึ้ง เหยี่ยวในตำนานมักเป็นสัญลักษณ์ของดวงตาแห่งพระเจ้า หรือผู้ที่มองเห็นทุกสิ่งจากเบื้องบน เหมือนกับท่านอิมที่เฝ้ามองโลกจากบัลลังก์ว่างเช่นกัน แต่สิ่งที่น่าจับตาที่สุดคือคำพูดของมิฮอว์คข้าไม่ล่ากระต่ายด้วยปืนใหญ่ นี่คือดาบที่เล็กที่สุดของข้า ประโยคนี้สะท้อนถึงอำนาจที่เกินมนุษย์ เหมือนคนที่เคยมีพลังยิ่งใหญ่ แต่เลือกจำกัดตนเองไว้ เหมือนลูกของเทพเจ้าที่ปฏิเสธพลังแห่งพระบิดา หากทฤษฎีนี้เป็นจริง มันจะหมายความว่าลูกชายของท่านอิมกำลังจับมือกับบากี้และครอกโคไดในองค์กร Cross Guild เพื่อสร้างโลกใหม่ที่ไร้การปกครองจากรัฐบาลโลก เป็นการหักหลังครอบครัวของตนเองโดยตรง และนี่อาจคือชั้นเชิงการเล่าเรื่องที่อาจารย์โอดะชอบที่สุด เมื่อสายเลือดของปีศาจกลับกลายเป็นผู้ล้มล้างระบอบเทพเจ้า อาจารย์โอดะอาจกำลังบอกเราว่า แม้แต่ผู้ที่เกิดจากความมืดก็สามารถเลือกเป็นแสงสว่างได้ หากเขายังมีเจตจำนงของตนเอง ทั้งหมดนี้คือทฤษฎีที่ว่าดราคูล มิฮอว์คอาจเป็นลูกชายของท่านอิม และเป็นสายเลือดของปีศาจผู้ปกครองโลก ถ้ามันเป็นจริง โลกของวันพีซจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ